สวัสดีครับ แฟนๆลูกอีสาน Channel นะครับสวัสดี นะครับพ้อกันอีกแล้วนะครับมื้อนี้ก็เข้าป่านะครับมาเก็บเห็ดนะครับก็เป็นป่าที่ค่อนข้างสิรกทึบเนาะครับเนาะ อ่ะ มื้อนี้นะครับครูกอบกาสิพามา อ่าหาเห็ดนะครับพอดีก็ มาพ้อดอกเห็ดนะครับ ดอกเห็ดไข่นะครับ นี่ครับผม นะครับ พ้อดอกเห็ดไข่เนาะครับเนาะ ดอกกำลังงามเนาะครับเนาะ กะสิได้ป่นได้แจ่วเนาะครับพี่น้อง นะครับ หอมเลยทีเดียว นะครับ อันนี้ก็เป็น เห็ดดินนะครับพี่น้อง มาหาเก็บ อยู่ในป่า นะครับของ สารคามนะครับอันนี้ดอกเถานะครับเฮาก็ ให้เขาเกิด นะครับเป็นเชื้อต่อไป นะครับกะสิอยู่เลาะๆนี่แหล้วเนาะครับเนาะเห็ดไข่มันมักสิเกิดเป็นหมู่เดี๋ยวจังไดกะ อ่าพ้ออีกนะครับเดี๋ยวกะสิถ่าย ให้พี่น้องนะครับเบิ่งว่า อ่าป่าไม้นะครับของ ภาคอีสานเฮานะครับ มันก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่เป็นป่าบ่ใหญ่นะครับพี่น้อง เป็นป่าบ่ใหญ่แต่ว่าก็ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ อ่า เดี๋ยวสิหาไปเรื่อยนะครับ นี่แหละครับพี่น้องมันกำลังดอกน้อยๆอยู่ นะครับ เห็ดไข่ ครับ กำลังดอกน้อยๆเนาะครับ ครับ เห็ดไข่เนาะพี่น้อง นี่ครับ รู้สึกว่าป่ามันก็มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ โอ้หอมหอมเห็ดไข่ครับพี่น้อง เดี๋ยวก็สิหาเบิ่งเรื่อยๆนะครับ นี่ครับกำลังขึ้นเนาะแต่ว่าก็ให้เขาใหญ่ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวก็สิหาไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเนาะ มากครับพ้อเห็ดดินนะครับ นี่ครับ เห็ดดิน ครับก็หาเบิ่งเรื่อยๆนะครับพี่น้อง โอ้ครับ ยางมามาพอมาฟุกครับพี่น้องครับ ดอกเห็ดไข่ครับดอกไง ครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ ดอกเห็ดไข่บานบักไงครับพี่น้อง สุดยอดเลย บ่เดี๋ยวตะกร้ามาเนาะครับ เอาตะถุงครับพก พกถุงครับ พอดอกไงแต่กะเดี๋ยวหาหมูกันนะครับ หาหมูกันครับ ขึ้นเป็นหมูขึ้นเป็นหมูแล้วครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวก็สิหาเบิ่งเรื่อยๆนะครับน้องเนาะ ครับพี่น้องครับก็ นี่ครับเดี๋ยวมาเห็น เห็ดแดงนะครับเนาะนี่เห็ดแดงเห็ดน้ำหมาก ครับ เนี่ย ก็เดี๋ยวสิย่างหาเบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ ให้พี่น้องได้จุใจ นะครับสำหรับคนอยู่ อ่า ต่างบ้านต่างเมืองนะครับที่อยากจะ คิดถึงบ้านนะครับ ก็เบิ่ง เบิ่งเพื่อผ่อนคลายเนาะครับเนาะจังไดก็ อ่าติดตาม ผลงานเรื่อยๆนะครับ อ่าเดี๋ยวก็สิย่างหาเบิ่งเรื่อยๆนะครับพี่น้องให้พี่น้องได้จุใจ นะครับ นี่นะครับ เห็ดน้ำหมากครับ นี่ครับพี่น้องเห็ดน้ำหมากเนาะ ไอ้เขาป้าบ่ พก ตะกร้าไม่เชียวหรอครับนะครับเนาะก็ เอาง่ายๆนะครับดอกนึงมันแก่แล้วครับ แก่แล้วก็ปล่อยเขาแก่ไปนะครับเนาะ เอา ครับกะเห็นเห็ดเถาเนาะครับปูนหมู่หนึ่งนะครับเห็ดแดงครับโพ่นนี่ก็เป็นเห็ดแดงนะครับนี่ครับเห็ดแดง ยุงก็หลายครับพี่น้องครับโอ้นี่ครับเห็ดเถาครับพอเห็ดเถาครับนี่ครับเสียดายครับแต่ว่าก็เอาเป็นเชื้อนะครับให้เขาได้เป็นเชื้อต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่น้องสิมึนหัวนะครับเดี๋ยวครับพี่น้องครับกับคลิปนี้ก็พอสมควรนะครับเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็สิหาคลิปมาฝากพี่น้องเรื่อยๆนะครับนะครับผมเพราะว่าเฮ็ดโดนไปเดี๋ยวพี่น้องก็เบื่อเนาะครับเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยครับขอบคุณหลายๆสำหรับแฟนๆลูกอีสาน Channel นะครับผมมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ้อกันคลิปหน้านะครับพี่น้องกับลูกอีสาน Channel ครับผมสวัสดีครับ